สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมารีวิวเรื่องการลบโค้ดไฟเครื่องนะครับนี่นะครับไฟรูปเครื่องขึ้นนะครับ Mazda 2 Sky นะครับเบนซินนะครับใส่เกจ LUFI XS นะครับนี่ XS ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาลองลบโค้ดกันนะ นี่นะครับส้มๆนี่คือไฟรูปเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองลบนะ วิธีการนะครับกดที่เมนูตรงนี้นะครับเมนูนี้นะขีดๆนี้ แล้วมาหัวข้อ DTC S Data ผมซูมให้ดูก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับแล้วกดขีดเข้าไปเมนูเข้าไป read ก่อน read DTCS นะครับ read แปลว่าอ่านอยู่แล้วครับ นี่ P0421 เกี่ยวกับพวก ออกซิเจนเซนเซอร์ท่อไอเสียอะไรพวกนั้นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปเช็คใน Google หรือว่าในแอปก็ได้นะครับมันก็จะบอกว่าเป็นอะไรนะครับ P0421 ผมจะมาลองลบนะ จะลบเข้ามาคำว่าเคลียร์ครับนี่แถว2เคลียร์ อันดับแรกผมให้ดูก่อนว่ายังขึ้นอยู่ ยังไม่ได้ลบนะครับดูนะ ผมจะกดลบนะครับ นี่นะคะเคลียร์นะผมจะกดลบนะ มันถามเราว่าชัวร์ไหม ผมก็ตอบว่าชัวร์ผมจะลบนะครับดูนะ ปุ๊บหายไปละ ไฟลุกเครื่องหายไปแล้วครับ นี่นะครับเกจก็จะ restart นี้ นะครับผม บางยี่ห้อก็จะบางลบโค้ดบางโค้ดก็จะไม่รีนะครับบางโค้ดก็จะรีแล้วก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับลองอ่านอีกทีนึง ว่ายังมีไหม no DTC ละไม่มีโค้ดละตอนแรกมันขึ้น1โค้ดใช่ไหมเราลบไปแล้วก็จะไม่มีแล้วครับนี่นะครับนี่คือการลบโค้ดของเกจ LUFI XS นะครับลบโค้ดได้จริงนะครับผมแล้วก็สามารถ ลบแบบ auto ก็ได้นะครับ เนี่ย auto clear DTCS ก็คือสามารถลบ auto ก็ได้ manual ก็ได้นะครับแต่ผมปรับ manual ไว้ก่อนนะ สามารถ off กับ on ได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะรีวิวการลบโค้ดประมาณนี้นะครับลบโค้ดได้จริงนะครับนี่นะครับก็ใครสนใจเกจแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้นะครับขอบพระคุณมากครับลบโค้ดไฟเครื่องนะครับ